สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอตำนานและเรื่องเล่าของประเทศญี่ปุ่น โดยคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับตำนานเมืองชวนสยองแบล็กซานต้านั่นเองครับผม จะเป็นเรื่องราวแบบไหนตำนานเล่ามาอย่างไรกัน ไปรับชมกันเลยครับ เมื่อเรากล่าวถึงซานตาคลอสนะครับ แน่นอนว่าภาพแรกที่ปรากฏในหัวของเราก็คือ คนแก่รูปร่างอ้วนท้วนตัวใหญ่ท่าทางใจดี มีเคราสีขาว สวมชุดสีแดง ที่ออกเดินทางด้วยรถเลื่อนหิมะ ที่ลากด้วยกวางเรนเดียร์พร้อมกับกระสอบอันใหญ่ที่เต็มไปด้วยของขวัญสำหรับเด็กๆ โดยจะมอบให้กับเด็กดีที่นอนหลับฝันดีในช่วงวันคริสต์มาสนะครับ แต่แบล็กซานต้านี่ครับ ในตำนานเมืองของประเทศญี่ปุ่น จะทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกันทั้งหมด เชื่อกันว่าแบล็กซานต้าจะไปเยี่ยมเยียนบ้านของเด็กดื้อและเด็กซนในวันคริสต์มาสพร้อมกับบอกกล่าวเด็กๆนั้นว่าถ้าหากเจ้ายังทำเรื่องซุกซนต่อไป ในปีหน้าสิ่งที่เลวร้ายจะเกิดขึ้นกับเจ้า ก่อนที่แบล็กซานต้าจะจากไป เขาจะทำการสาดเลือดและอวัยวะภายในของหมูไปทั่วห้องของเด็กเหล่านั้น บางครั้งก็อาจลักพาตัวเด็กเหล่านี้ใส่กระสอบไปสีขาวใหญ่ จากนั้นนะครับ ก็ไม่มีใครพบเห็นเด็กเหล่านี้อีกเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าสั้นๆเกี่ยวกับแบล็กซานต้าที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินกัน ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ถ้าเกิดทุกท่านนะครับดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยาก support พวกผม ตอนนี้ช่องของผมนั้นมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ